สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ในช่องแพรวาทาโรต์391 นะคะ เป็นการดูดวงโดยใช้ไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธในตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะคะ หมออาศัยโอกาสนี้นะคะ พูดพร้อมกันเลยนะคะ คนที่เกิดวันพุธภาพรวมดวงโดยรวมของคุณในปี 2564 นะคะ หรือว่าปี 2021 นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันนะคะ ทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ให้หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ให้ทุกๆคนฟังและให้ทุกคนดูนะคะ จะมีไพ่ยิปซีอยู่ไพ่ยิปซีไทยนะคะ แล้วก็มีไพ่ยิปซีทาโร่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใน ดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ดวงโดยรวมของคุณในปีหน้าจะเป็นยังไงนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อนุญาตให้กับคนที่เกิดในวันพุธ ทั้งหมด ดวงโดยรวมของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หมอต้องบอกทุกคนก่อนนะคะ ว่านี่เป็นการดูดวงนะคะ เฉพาะเจาะจงของคนที่เกิดในวันพุธก็จริงนะคะ แต่บางเรื่องบางครั้งนะคะ อาจจะไม่ตรงกับคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าคนที่เกิดวันพุธทั้งหมดค่ะ ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่ดีๆก็ให้คุณรับฟังเอาไปคิดนะคะ พิจารณาอันไหนที่คิดว่ามันไม่เหมาะสมนะคะ อยากจะให้คุณอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางแนะแนวในการดำเนินชีวิตนะคะ ก่อนอื่นคุณต้องสัญญาก่อนนะคะ ว่าจะไม่เก็บเอาไปคิดมากนะคะ เรามาเริ่มกันเลยคนวันพุธคะดวงโดยทั่วไปของคุณในปีหน้า คุณเป็นคนที่โชคดีนะคะ หลายๆคนนี่โชคดีมากๆ เป็นคนที่ ช่างพูด ช่างเจรจา เป็นคนที่นิสัย มีความน่ารักมีความเมตตานะคะแล้วก็ชอบ ที่จะช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนจิตใจดีงามเป็นคน ที่ถ้าสมมติว่าคุณร่ำรวยหรือคุณมีเงินทองนะคะให้คุณพยายามทำบุญจุนเจืออุดหนุนผู้คน ที่ด้อยโอกาสคนที่ อาจจะ เขาเรียกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่สมบูรณ์ให้คุณช่วยเหลืออนุเคราะห์คนที่ตกทุกข์ได้ยากอะไรประมาณนี้นะคะคุณก็จะดีมากแต่ว่าคุณต้องระวังการใช้จ่ายเพราะว่าคุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะหลายๆอย่างที่หมดไปเพราะว่าคุณใช้แบบไม่ได้คิดนะคะคนวันพุธส่วนใหญ่คุณอยากจะซื้ออะไรอยากจะทำอะไรคุณก็ทำนะคะแต่คุณมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจูมและหลายๆคนนะคะในปีหน้าก็เป็นคนที่มีโชคมีลาภนะคะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความรักความรักของคนวันพุธต้องพูดโดยรวมโดยตรงนะคะเพราะว่าหน้าไพ่เป็นแบบนี้คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีความเป็นเอกลักษณ์เป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะในเรื่องของความคิดความอ่านหรือกริยาท่าทางคำพูด ก็คือพูดง่ายๆก็คือคุณเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนเป็นนักวางแผนนะคะเป็นคนที่ขยันทำงานเป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความรักนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่ มีคนมาชอบเยอะนะคะมีคนมาชอบเยอะเป็นคนที่มีตัวเลือกหรือบางคนนะคะหน้าที่นี้ถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็อาจจะมีหลายบ้านก็ได้นะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะต้องเป็น บางคนก็เป็น ผู้หญิงที่มีคนรักหลายคน หรือว่ามีคนมาชอบเยอะอะไรประมาณนี้นะคะถ้ายังไงก็ตัดสินใจเลือกที่ดีๆนะคะให้คุณ เลือกสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตคุณนะคะหลายคนนะคะอาจจะต้องเดินทางหรือว่าอาจจะต้องโยกย้ายที่อยู่หรือบางคนอาจจะต้องห่างไกลครอบครัวมานะคะในปีหน้าหรืออาจจะก่อนหน้านี้มาก็ได้นะคะเป็นช่วงที่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองเพราะว่าคุณนะคะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ทำงานเก่งบางคนต้อง ไกลจากบ้านจากพ่อแม่หรือว่าอาจจะต้องพลัดถิ่นไปอยู่ที่ที่คุณไม่เคยไม่คุ้นเคยก็ได้อาจจะเป็นในเรื่องงานหรือก็เป็นเรื่องครอบครัวหรือชีวิตคู่หรือว่าเรื่องของ การใช้ชีวิตของคุณนะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในแบบที่คุณไม่คาดคิดเลยก็ได้ การงานนะคะการงานของคนที่เกิดในวัน การงานแล้วก็การเงินนะคะ ยังคงได้ไพ่ใบเดิมนะคะ บุตรพระอาทิตย์ การงานและการเงินของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เอ้ยโทษนะคะ วันพุธ การเงินนะคะ แถวที่2เป็นการเงินนะคะ เรามาดูเรื่องการงานของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ การงานของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจในปีหน้านะคะคนมีโอกาส <coughs> ทั้งเรื่องการเงินเข้ามานะคะ หลายคนอย่างที่บอกไปแล้วอาจจะมีโชคลาภนะคะ หรือบางครั้งอาจจะมี เงินหรือว่ามีโอกาสดีๆที่ผู้ใหญ่แนะนำในเรื่องการเงินเข้ามาให้คุณนะคะ และหลายๆคนนะคะ พระรามได้สอน บางครั้งอาจจะได้งานที่ไม่ต้องเหนื่อยแรงมาก อาจจะเป็นพวกนายหน้า การเจรจาขายที่ดิน หรือว่าอาจจะเป็น เล่นหุ้นนะคะ หรือว่า เป็นงานด้านประชาสัมพันธ์ หรืองานที่ต้อง ใช้สื่อสารมวลชน งานที่ต้องติดต่อนะคะ งานที่ต้องใช้โทรศัพท์ หรือว่าใช้งานด้านการขายก็ได้เช่นกันนะคะ ในปีหน้านะคะ จะทำให้คุณได้เงินนะคะ แล้วก็ให้คุณ ปรับนะคะ ปรับเรื่องการใช้จ่ายในเรื่องครอบครัวของคุณ หรือว่าอาจจะมีการใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องมาจากคนในครอบครัว นะคะ อาจจะเป็นบางครั้งอาจจะเป็นการซ่อมแซมหรือของข้าวของเสียหายอะไรภายในบ้านก็ได้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะมีบุตรนะคะ อาจจะมีลูก อาจจะมีบุตร อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรเพิ่มมากขึ้น นะคะ แล้วก็การเงินที่คุณหวังที่คุณรอไว้นะคะ เตรียมไว้เลยนะคะ ในสิ่งที่คุณเคยทำมานะคะ ก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ ถ้าคุณรอโอกาสเรื่องการเงินที่คุณทำมาตลอดนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จนะคะ ให้คุณระวังนะคะ คุณอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ช่วงนี้ให้คุณ พยายามอย่าคิดมากนะคะ อย่าวิตกกังวลไปก่อนนะคะ บางครั้งอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดนะคะ เพราะยังไงก็มีไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่พระตรีมูรติ ยังไงคุณก็จะมีการเดือดร้อน คุณก็จะมีคนช่วยเหลือนะคะ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ให้คุณใจเย็นๆ หลายคนที่บางคนนะคะ ยังมี เหมือนกับครอบครัวที่ยังไม่สมบูรณ์ อาจจะยังไม่มีรถไม่มีบ้าน หรือว่าอาจจะต้องย้ายถิ่นฐานบ่อยๆ หรือว่าอาจจะไม่มีลูก คุณก็อาจจะมีลูกนะคะ ในปีหน้าใครหลายไพ่บอกชัดเจนเลยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ คนที่ อุตส่าห์ทำดีมาตลอดนะคะสามประสูตรนะคะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แถมแล้วก็คุณยังมีโชคลาภทางด้านการเงินมาด้วยนะคะ รวมถึงการงานคุณก็มีคนช่วยเหลือช่วยอนุเคราะห์นะคะ บุตรพระอาทิตย์นะคะ เป็นไพ่เหมือนกับใบแรกที่เปิดเลยนะคะ การงาน ก็มั่นคงมากขึ้นนะคะ ใครที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขนะคะ บางคนนะที่นี้เกิดวันพุธแต่คุณชอบดื่มเหล้าดื่มสุรา นะคะ แล้วก็ให้คุณเผาๆให้คุณระวังนะคะ หรืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับการมีความลับแบบ มีความรักแบบลับๆก็ได้นะคะ ถ้ายังไง ถ้าให้คุณมีสติให้มากๆนะคะ แล้วก็ยึดในหลักของความเป็นจริงอยู่ในศีลธรรมที่ดีนะคะ อาจจะหมดเงินในเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ หรือว่าในเรื่องครอบครัวของคุณนะคะ บางคนอาจจะต้องย้ายที่อยู่ย้ายบ้านนะคะ อาจจะต้องไปอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ งานที่คุณจะต้อง ทำนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จดีจะเป็นงานด้านประชาสัมพันธ์สื่อสารมวลชนงานทางด้าน หรือว่ารับโทรศัพท์ หรือว่านายหน้าขายที่ดินอะไรประมาณนี้นะคะ การเงินของคุณก็ยังทรงตัวอยู่ในลักษณะ ในช่วงที่จังหวะที่ยังพอไปได้นะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะ มีเงินมีทองมากขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบไม่คาดคิดก็เป็นไปได้นะคะ หลายคนก็อาจจะยังต้องเครียดต้องกังวลวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่อง ครอบครัวนะคะ แล้วก็ การเงินให้คุณระวังเรื่องใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนครั้งที่แรกนะคะ เหมือนไพ่ตอนแรกที่เปิดไปนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักนะคะ คนที่เกิดในวันพุธ ใช้ไพ่เด็กนี้นะคะ ขอไพ่ให้คนที่เกิดวันพุธ ความรักเรามาเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดในปีหน้านะคะ คนโสดที่เกิดวันพุธนะคะ ความรักของคุณ ไม่เคลียร์นะคะ ไม่เคลียร์ขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ความรักของคนที่โสด คนวันพุธนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ จากที่คุณหลีกหนีนะคะ หรือคือยอมแพ้หรือหนีความรู้สึกเสียใจมาก่อนหน้านี้นะคะ หลายคนเครียดวิตกกังวล แล้วก็เป็นกังวลในเรื่องความรักมาตลอดนะคะ บางคนรู้สึกว่าทำไมฉันถึง ได้ประสบความสำเร็จในความรักสักทีอาจจะท้อแล้วก็คิดมากนะคะ บางคนก็วิตกกังวลนะคะ หลายๆคนนะคะจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ในความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ The Temperance นะคะ หลายคนในที่นี้อาจจะคบกับชาวต่างชาติ หรือว่าคุยกับคนที่อยู่คนละพื้นที่คนละสถานที่กับคุณก็เป็นได้นะคะ เป็นการติดต่อ อาจจะเป็นทางโลกโซเชียลก็ได้นะคะ หรือหลายคนที่ คุยกันนะคะ อาจจะมีการวกวนกลับมานะคะ วนกลับมาคบกันหรือกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็มีนะคะ แล้วก็ต่อจากนี้นะคะ ฟ้าเปิดนะคะ สวรรค์เปิดนะคะ ใครที่ไปขอพรเรื่องความรักมานะคะ คุณจะเจอคู่แท้คู่จริงนะคะ ถึงขั้นจะต้องแต่งงานกันนะคะ หลายคนก็ตัดสินใจได้เลือกแล้วว่า คนที่คุณคบกันเนี่ยค่ะ คุณอาจจะตกลงแต่งงานกัน หรือว่ามีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นสำหรับคุณอาจจะได้คบกัน ก็ได้นะคะ ตัดสินใจแล้วว่าคนนี้ใช่ คนนี้ สมบูรณ์พร้อมเป็นแม่ของลูกเป็น ครอบครัวที่ดีนะคะ เป็นคนที่ดูแลคุณได้ดูแลเราได้นะคะบางคนอาจจะตัดสินใจแต่งงานก็ได้นะคะ ในปีหน้า ความสัมพันธ์หลายๆคนนะคะ ที่เป็นคนโสดนะคะ มีการ วนกลับมานะคะ วนกลับมาของคนที่ คบกันมาแล้ว หรือว่าเลิกกันไปแล้ว หรือว่าอาจจะเลิกคุยหรือแค่ผ่านๆนะคะ อาจจะมีการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นแวดวงสังคมในที่การงานหรือว่าเพื่อนของคุณก็ได้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ คนโสดปีหน้านะคะ ยังไงคุณก็จะเจอความรัก ที่ดีนะคะ บางทีอาจจะช้าหน่อยอาจจะยากหน่อยหรือได้ท้อมานานแล้ว ยังไงคุณก็จะสมหวังในความรักนะคะ ให้ดูนะคะว่าปีหน้าให้คุณเลือกคนที่ดีๆนะคะ คนที่เหมาะสมกับคุณจริงๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูความรักของคนมีคู่นะคะ ความรักของคนที่มีเจ้าของแล้ว คนที่มีคู่นะคะ ปีหน้านะคะ คนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีคนรัก คนวันพุธ คนมีคู่วันพุธ Queen of Cup มาเด้อ คนมีคู่คะคุณจะทะเลาะอะไรกันบ่อยนะคะ คุณจะมีเรื่องมีอะไรให้คิดมากนะคะ บางคนตัดสินใจ ฉันจะเลิกละ ฉันจะไม่รัก ฉันจะไม่คบคนนี้แล้ว แต่ยังไงก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี คุณไม่มีทางเลือกนะคะ หลายคนอาจจะเป็น คู่ที่เหมือนกับว่าเป็นคู่ลิ้นกับฟันนะคะ คุณกับคนรักนะคะ หลายคนนะคะที่เกิดวันพุธนะคะ โดยเฉพาะวันพุธตอนกลางคืนนะคะ คุณจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ อาจจะไปรู้เรื่องราวความรัก ความลับของคนรัก หรืออะไรที่ทำให้คุณคิดนะคะ คิดมาก เศร้าหมองนะคะอย่าให้คุณไปเครียด อย่าให้คุณคิดมากนะคะ แล้วคุณจะ ผ่านมันไปได้ คุณอาจจะต้องทำงานเหนื่อยกว่าเดิม หนักกว่าเดิมนะคะ แต่ไม่ต้องห่วง ทำหนักกว่าเดิม เพิ่มกว่าเดิม แล้วคุณจะมีมากกว่าเดิมนะคะ Queen of Pentacles นะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณดูแล ครอบครัวได้ดีมาก คนวันพุธคุณเป็นคนที่เพียบพร้อม งานบ้าน งานเรือนนะคะ แล้วก็ใส่ใจทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะลูกเต้า หรือใครก็ตามนะคะ คุณมีความเป็นแม่สูงนะคะ เป็นผู้ชายคุณก็เป็นผู้ชายที่ชอบทำงานบ้าน มีอะไรก็ช่วยเหลือภรรยาตลอดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจ หรือมีเรื่องที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆนะคะ ให้คุณใครคนใดคนหนึ่งนิ่งเงียบนะคะ เพราะยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว คุณจะต้องอยู่ด้วยกันต่อไป เพราะว่าคุณเป็นคนรัก เป็นคู่รักนะคะ เป็นครอบครัวที่รักกันแล้วก็อบอุ่น นะคะ ยังไงคุณก็ไม่ตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ให้คุณปรับความเข้าใจ แล้วก็ให้โอกาสปล่อยวางนะคะ พยายาม นึกถึงจิตใจของคนรัก นึกถึง อย่ายึดติดยึดถือในเรื่องความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปนะคะ Princess Prince of Wands นะคะ การตัดสินใจเด็ดขาดเกินไปของคุณนะคะ ให้อารมณ์อร่วยให้กับคนรักให้กับคนในครอบครัวบ้าง อะไรที่คุณไปพบไปเจอมาแล้วทำให้เครียดคิดมากให้คุณปล่อยวางไปนะคะ คนวันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ยังไงครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะก็ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หมอด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาพบกันในคลิปต่อๆไปอีกนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอนะคะ ฝากขอบคุณมากนะคะ ที่คุณสละเวลาเข้ามาดูคลิปขอบคุณมากขอให้ทุกคนที่เกิดวันพุธมีแต่ความโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ